ครับ ก็ได้สำเร็จการรับปักหลักเขตตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคม วันนี้ก็ เชิญคณะกรรมการมาเพื่อประชุม ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายขออนุญาตฝ่ายเลขา ตามวาระต่อไปเลยครับ
ขอบคุณท่านประธานครับไม่มีนะครับท่านรับรองยังไงครับนะครับ ระเบียบวาระที่สามนะครับเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบนะครับ
คือในภาพรวมนะครับเรามีอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันนะครับความจุประมาณ สี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ก่อสร้างระบบส่งน้ำนะครับ ความยาวรวมนะครับ แล้ว ยี่สิบหก กิโลนะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เนื่องจาก การขาดแคลนน้ำ นะครับในลุ่มน้ำห้วยแม่จันตอนล่างนะครับซึ่งในสี่แห่งนะครับตัวแรกเราเริ่มดำเนินการไปบางส่วนแล้วนะครับส่วนอีกสามตัวนะครับห้วยกวางจริงน้ำหน้าปตลนะครับเป็นช่วงๆเป็นขั้นบันไดขนาดก็ประมาณสามล้านลูกบาศก์นะครับ ขออนุญาตนำเรียนครับ
มติคณะรัฐมนตรีสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าสามสองนะครับ ก็ได้กำหนดให้กรมชล ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งที่อยู่ในเขตและนอกเขตสงวนแห่งชาติของสาธารณแล้วก็สี่ที่ดินที่มีคณะกรรมการก็จะประกอบไปด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการนะครับ สองเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด เป็นกรรมการ
หาที่ดินของกรมชลประทานนะครับว่าโดยปกติเนี่ยโดยหลักการ การจัดหาที่ดินต้องนำหน้าฝ่ายก่อสร้างนะครับเพราะว่าเราจะต้องหาที่ดินให้ได้ก่อนการก่อสร้าง แต่เนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการเร่งด่วนจึงต้องดำเนินการไปพร้อมกันนะครับฝาก
แปลงครับ ก็จะเป็นแปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่แปดครับผม
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นท่านนายอำเภอเป็นประธานนะครับชุดที่สองก็จะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ไม่ไม่ไม่
จะเป็นคณะกรรมการจัดซื้อที่
เป็นนายอำเภอครับ นายอำเภอเป็นประธานครับ
เอาเป็นอำเภอเหรอ
ครับเป็นโดยคำสั่งของรัฐมนตรี
ครับ